เฮ้
เฮ้ยครูลองจับได้ไหม อย่างนี้ไม่ถนัด
นี่เรามาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย
กูจำเป็นไหมต้องเล่นกูถามจริง
มันมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ
ไป
เฮ้ย
ไปให้สุดขอบฟ้า
อันนี้คือดี
วัดใจ
เดี๋ยว
แต่ไปก็อะไรก็บอกกันก่อนนะครับ
เฮ้ยร้องเพลงร้องเพลงดีกว่า
ไม่ใช่อยู่ดีๆไปเลยผม
ร้องเพลงร้องเพลง
เราไม่วัดใจดีกว่า
ไปให้สุดขอบฟ้า
จะไม่มองย้อนมา
ส่วนที่คนนั่งริมนะครับ
วัดใจวัดใจ
ขาไม่ต้องขัดเหล็กนะครับ ลูกค้าคนสุดท้ายขาเคล็ดไปแล้วนะครับ
ไอ้เครื่องยี่เนี่ยกูว่าไม่ปลอดภัยแล้ว
มันคือเครื่องอะไรวะเนี่ย
ตั้งแต่กูฟังมาเนี่ยกูว่า safety มึงไม่ได้เลยอะสักอย่าง
เฮ้ย ลงตอนนี้ทันป่าวะ
โอ้ยขนาดนี้ไอพี่บอกก่อนนะไม่ใช่อยู่ดีๆอะไรไปแล้วนะนับถอยหลังให้ก็ได้
รู้สึกว่าไม่ค่อยดีอ่ะ ไปแล้วว่ะ
นี่ไง
เฮ้ยเบเบว่ะ
โอเคเดี๋ยวผมจะนับ3นะครับ
ครับผม
ลาก่อนพ่อแม่
พี่นับ3เนี่ย1 2ต้องมาก่อนนะไม่ใช่อยู่ดีพี่3แล้วก้วงมาเลยนะ
รู้ทันมุกด้วย
โอ้ยโอ้ยใจกู
ไม่มีขอลงนะครับ ไม่มีขอลงนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าวินออโต้นะครับ
ครับครับ
แตะด้านโน้นนะครับ
ลงออโต้
ไม่ทัน
บ้าบอคอแตก
นี่ก็เสียวแล้วอะ
ไอ้เหี้ยพี่ safety
และตัวเราจะค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณครับพี่
พร้อมนะครับ
ครบครับ
กฤษณาฟ้าแลบนะครับ
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ้
โอ ยฟ้าแลบฟ้าแลบเต๊ด แป๊บเลย
ผมยังไม่ได้ทำเลย
เฮ้ยเหี้ยประกันชีวิตกูอยู่ทำกันวะ
อย่าหลับตานะครับเดี๋ยวเวียนหัวนะครับทำให้อ้วกได้นะครับ
อย่ายันเหล็กครับเดี๋ยวเจ็บขา
โอเคครับ
ชูมือ
3
ชก ช็อก ช็อก ช็อก
ขั้วหัวใจ
อ่า
อุ้ยชีวิตอุ้ย
เสียใจแม่งหวิวจัดอ่ะ